กระทรวงสาธารณสุขคุมเข้มระบบด้านสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมโรงแรมที่พักร้านอาหารสนามกีฬาตามมาตรฐานสากลพร้อมเปิดรับนักกีฬาทุกชาติเข้าสู่สนามแข่งขันอย่างปลอดภัยครับ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่ามหกรรมกีฬาซีเกมส์ ที่จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการร่วมกับกรุงเทพมหานครองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจประเมินและเฝ้าระวังด้านสุขอนามัยและอนามัยสิ่งแวดล้อมของโรงแรมที่พักและสถานที่จัดการแข่งขันด้วยการตรวจประเมินและแนะนำให้มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้พร้อมก่อนวันเปิดแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่แข่งขันและโรงอาหารหลักได้ใช้เกณฑ์สุขอนามัยที่กำหนดไว้ให้แต่ละพื้นที่ต้องมีจุดล้างมือเพียงพอน้ำดื่มสะอาดทุกจุดอาหารผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP ระบบจัดการขยะเป็นไปตามหลักสุขาภิบาลส่งผลทุกพื้นที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการแข่งขันระดับสากลเพื่อให้ประชาชนจะมั่นใจในความปลอดภัย แพทย์หญิงอัมพรเบญพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าสำหรับการเฝ้าระวังสุขภาพระหว่างการแข่งขันซีเกมส์กรมอนามัยได้วางแผนการป้องกันเชิงรุกตลอดช่วงเวลาที่นักกีฬาเจ้าหน้าที่และประชาชนจากทั่วภูมิภาคใช้พื้นที่ร่วมกันจึงได้จัดทีมปฏิบัติการพิเศษลงพื้นที่ควบคู่ไปกับการแข่งขันจริงโดยเริ่มจากการจัดตั้งทีมเฝ้าระวังโรคประจำสนามแข่งขันตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเฝ้าสังเกตและควบคุมความเสี่ยงโรคติดต่อรวมถึงการดูแลเหตุการณ์ทางสาธารณสุขที่อาจเกิดขึ้นจากการรวมตัวของผู้คนจำนวนมากอาจก่อให้เกิดการแพร่กระจายของการติดเชื้อ นอกจากนี้กรมอนามัยร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ดำเนินการตรวจประเมินในช่วงก่อนและระหว่างการแข่งขันครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายรวมกว่า 172 แห่งใน 10 จังหวัดที่เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันด้วยทีมปฏิบัติการตรวจประเมินกว่า 150 คน เน้นตรวจประเมินและเฝ้าระวัง 6 ด้านรวมทั้งรับรองมาตรฐานด้านสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อมด้วยครับ